จะให้เพื่อนๆมาดูความแตกต่างของสมุนไพรสาบแร้งสาบกากับสาบแมว ตัวนี้คือสาบแร้งสาบกา ดอกมันจะเป็นสีม่วง ตัวนี้ใกล้ๆกันนี่คือสาบแมว สาบแมวติดดอกนี่สาบแมวนะ สังเกตนี่สาบแมวติดดอกดอกม่วง สาบแร้งสาบกาก็ดอกม่วงดอกมันจะคล้ายๆกัน เอามาดูให้มันจับต้นมาชนกัน สาบแร้งสาบกา สาบแมวเห็นไหม ดอกของสาบแมวเนี่ยมันจะม่วงเข้มกว่านะ นะคะ เนี่ยดูใกล้ๆเดี๋ยวเด็ดมาให้มันเป็นช่อที่ต่างกัน นี่สาบแร้งสาบกา สาบแมว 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 สาบแร้งสาบกา สาบแร้งสาบกา ชัดนะ สวัสดีค่ะ